มาดูต้นข่าครับ ข่าได้ล้มลงเพราะว่า มีความแห้งแล้ง ฝนไม่ตกมานานน้ำก็ไม่มีจะลด น้ำแถวนี้ก็เค็มลดไม่ได้ครับนี่ครับ ต้นข่าล้ม คุม แต่ก็ไม่ยอมแพ้ แตกหน่อมาใหม่ครับ โดยไม่มีน้ำลดก็แตกหน่อได้ อาศัยความชื้นจาก ดินที่ปกคลุมด้วย ต้นเก่า นี่ครับ หน่อเขาก็จะแทรกมา นี่ครับ เขาล้มลงมา ใบปกคลุมทำให้เกิดความชื้น ที่ดินก็เลยยังอยู่ได้ ไม่มีตายครับ ถ้าเราสาง ต้นเก่า ตัดแต่งให้ดี เขาก็จะแตกหน่อมาใหม่เรื่อยๆจนเป็นพุ่มใหญ่ น้ำแถวนี้มีแต่เค็มนะครับลดไม่ได้ อันนู้นก็จะแห้งแล้ง จากที่เก็บน้ำหลายไร่แห้งแล้งหมดแล้วครับ พืช เขาก็ไม่ยอมตายง่ายๆ สู้กับ แดด และความ แล้งได้ดีมาก นี่ครับต้นข่า ไม่ยอมตาย แตกหน่อเรื่อยๆ คงจะต้องมาตัดแต่ง แต่ตำลึง ขึ้นมาคุม นี่ครับไม่ได้สนใจดู ก็ ถางซะหน่อยครับ แต่ไม่เอาออก เอาไว้เด็ด ไปลวกกิน หรือไปผัดกิน ตำลึงก็มีประโยชน์ ยอดจิ้มน้ำพริกอร่อยครับ แสงแดดก็จะจ้า ร้อนมากครับเดือนนี้ เมษา